มาดูฟักทองนะครับ ทองที่เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ นี่ฟักทองเรา นี่ครับ ลูกโตๆเลยนะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ต้องปิดไว้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีไก่เข้ามาจิก ไก่บ้านอื่นนะครับ ตามทุ่งครับ แต่เขามาเลี้ยง แล้วก็มีโหระพา โหระพา ครับ ตอนเย็นๆครับ กลับมาจากที่ทำงานนะครับ ก็ ดูต้นไม้นะครับ บรรยากาศตามทุ่งนาก็ วันนี้มีลมนิดหน่อยนะครับ อากาศสบายๆครับ เมื่อเช้าฝนตกครับ บ่อน้ำเราครับ เริ่มจะโอเคครับ ได้อีก ยังไม่ได้เต็มที่เลยนะครับ มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้กล้วยหอมนะครับ กำลังโตเลยนะครับ นี่กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่นะครับ ที่ปลูกไว้แถวนี้นะครับ เกษตรวันหยุดครับ มีเวลาเราก็มาดูครับ นี่ครับชะอมไร้หนามครับ ซื้อจากร้านต้นไม้ครับเอามาปลูกครับกำลังติดยอดครับ ติดรากแล้วนะครับเนี่ย ซื้อมาไม่เยอะครับ 5-6 ต้นครับ แล้วโตแล้วค่อยขยายเอานะครับ เราทุนไม่ค่อยเยอะนะครับ ซื้อตามกำลังของเรานะครับ ซื้ออย่างละนิดละหน่อยนะครับ ก็โตอยู่นะครับ กำลังโตครับกำลังโต ยังไม่ได้กินนะครับ ปล่อยให้เขาโตเยอะๆก่อนนะครับ ค่อยมากิน แล้วก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับ ก็มีถั่ว นี่ครับ ข่าเหลืองนะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับ ปลูกไว้เยอะอยู่นะข่าเหลืองครับ เรียงไปเลยครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ สองข้างเลยนะครับ ข่าเหลือง ครับ กำลังต้องการปุ๋ยเลยนะครับ นะครับ ยาวไปนู่นเลย มาครับ เราไปทำงานกันต่อนะครับ แค่นี้ละครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ